ถ้าไม่นะครับสลายวันนั้นนะครับโรงพักถูกเผาแล้วใครจะรับผิดชอบนะครับ นายชวน นี่แหละครับผมถึงบอกว่า นะคนพวกนี้มีแต่วาทกรรมครับ ใจร้ายคนอื่น นะเพื่อให้ตัวเองได้ดีครับ นะเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ได้หนึ่งนะครับทำลายล้างอย่างเดียวครับ นะ นายชวนเนี่ยนะครับตั้งแต่นู่นรุ่นเก่านะครับ ปรีดีพนมยงค์ก็ถูก ใส่ร้ายครับ เห็นหรือยัง มันไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะ ตอนนี้นะครับ นะตอนนี้ก็มาฟาดกับท่านทักษิณแล้วครับ <laughs> มวยนะครับคนละกระดูกกันครับ นะคนก็กระดูกมวยหนึ่งมันซ้อมบ่อยครับนะ <laughs> ชวนหนึ่งไม่ได้ซ้อมครับแต่ท่านทักษิณนี่ท่านยังฟิตอยู่นะ ยังโยนเชือกไล่ครับนะยังฟิตอยู่ มาบอกว่าไม่โกงครับ นะไม่เคยโกง นะครับคนไม่รู้ทันคุณคุณก็พูดได้สิครับ นะ ไม่โกงเลยครับ เอาที่หลวงไปแจกหัวคะแนนอัญชลีวานิชนะครับภูเก็ตไม่โกงเหรอ ชวน <laughs> ไม่โกงเลยครับ ไม่โกงเลยยุบสภาหนีทำไมล่ะชวน นะอย่าสปก.ครับ 4-01 เนี่ย คุณอย่ารอสิโอ้โหเป็นรัฐบาลไม่เคยโกงครับ นะทำอะไรครับให้บ้านเมืองผมถามหน่อยทำอะไร มีแต่วาทกรรมครับ นะมีแต่สร้างภาพไปวันๆนะทำไมอ่ะคุณเป็นพรรคการเมืองนะครับ ตั้งแต่24นะครับ นะ ตั้งแต่2489ครับ เห็นหรือยัง ทำอะไรให้กับประเทศชาติผมหน่อย30 บาทรักษาทุกโรคคุณทำไมไม่ให้ประชาชนล่ะ ทำไมต้องรอทักษิณล่ะนะคุณทำอะไร นะทำอะไรชวนสู้กับทหารมาตลอดครับ หลังรัฐประหารทุกทีครับหลังกองเลือดประชาชนเนี่ยคุณก็มาเป็นรัฐบาลทุกสมัยครับแต่ผมก็เชื่อมั่นในระบบรัฐสภาครับ <laughs> มันพูดแหมครับรอจริงๆครับนายชวน เห็นหรือยังครับ นะสปก-401ครับ เอาไปแจกสปก-401ปฏิรูปนะครับที่ดินเนี่ย ให้เกษตรกรยากจนครับ ยากจน นะ ไม่ใช่ว่านะครับเอาไปแจกคนรวยเอาไปแจกหัวคะแนนตัวเองครับไปถามอัญชลีวานิชครับ <laughs> อดีตสสอดีตเลขา พรรคประชาธิปัตย์นะครับ อดีตเลขาเทพเทือกครับ นะ สมัยนั้นเทพเทือกเป็นรัฐมนตรีว่าการนะครับ นะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เห็นหรือยังครับ นายชวนไม่โกงเหรืออย่างนั้นครับ ทำไมทหารไม่ทำรัฐประหารนะ เห็นหรือยังครับถ้าไม่โกงอย่างสุทินอนุทินพูดรอมากครับอนุทิน ถ้าไม่โกงนะทหารไม่ทำรัฐประหารครับ นะแก้พรบกลาโหมแก้ ป้องกันรัฐประหารไม่ได้ เห็นหรือยังครับ นะเนี่ยผมจับได้เลยนะ เงินกู้นิยาซาว่าชวน 52,000 ล้าน เอาไปไหนมึงแถลงดูสิ ประเทศชาติได้อะไรครับ นะกู้เงินจากญี่ปุ่นมาครับ นะ กู้เงินจากญี่ปุ่นมาครับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ประเทศชาติได้อะไรครับ ถามหน่อย เอาไปใช้จ่ายโครงการอะไรบ้างครับ ประเทศชาติได้อะไรครับ นะเห็นภาพหรือยังผมเห็นแต่ไข่ชั่งกิโลไงครับ <laughs> เกือบ80 ล้านครับ นะเอาไปไหนครับ นายชวน เห็นหรือยังครับ ที่สุเทพนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ที่เขาแค้นนะครับ ครูใหญ่บุรีรัมย์เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเนวินนะครับขณะนั้นเป็นกลุ่ม16ครับ นะไพโรจน์สุวรรณขวีอย่างนี้ครับ จัดหนักสุเทพไปไม่เป็นเลยครับสปกครับ <laughs> กลุ่ม16ครับขนาดนั้นหัวหน้ากลุ่ม16นะเป็นไงล่ะ นะครับ อย่างนั้นไม่โกงเหรือครับ <coughs> เอาที่หลวงนะครับท่านผู้ชม เอาที่หลวงเสียหายเป็นหมื่นล้านเลยนะไปแจก นะครับคนรวยครับ นะเพราะว่าที่นี่เขาให้เฉพาะคนจนไงครับ คนจนเนี่ยรับไปเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะเอาไปทำรีสอร์ทไม่ได้นะ เหมือนกับนะครับไล่ภูนับนอกนับคุกนี่ไม่ได้นะ ต้องเอาไปทำเกษตรครับ ไปปลูกผักไปปลูกมันสำปะหลังครับ ไปปลูกมะม่วงปลูกพืชยืนต้นปลูกข้าวโพดปลูกมันนะ ใช้ไปนั่นวัตถุประสงค์ครับ <coughs> ให้ประชาชนคนยากคนจน ลูกหลานเกษตรกรให้มีที่เป็นของตัวเอง นะครับแต่นายชวนเนี่ยเอาไปแจกนะครับ เอาไปแจกหัวคะแนนภูเก็ตครับท่านผู้ชม เห็นหรือยังครับ แถวครับ หาดกะลนไปดูสิครับ <laughs> อย่างนั้นไม่โกงใช่ไหมนายชวน นะไม่โกงแล้วยุบสภาหนีทำไมครับท่านผู้ชม ยุบทำไมชวนแถลงดูสิ นะครับ เงินกู้นิยาซาว่าอย่างนี้ครับประชาชนได้อะไรครับประเทศชาติได้อะไรคุณแถลงเลยครับ นะกู้กันมาแล้วก็มาแบ่งกันหรือเปล่าครับ ไม่มีโครงการอะไรโผล่เลยครับอย่างฮุบเบลอย่างนี้ไหมครับ ฮุบเบลใครรับผิดชอบเลยชวนไม่โกงหรืออย่างนั้น โอ้คุณพูดหล่อนะเอาดีใส่ตัวชั่วว่าท่านทักษิณโกงอย่างโกงอะไรผมถึงจะถามว่าท่านทักษิณโกงเงินบิดาของใครครับ นะโกงอะไรโกงยังไงครับ นะ โกงอะไรครับ ท่านทักษิณโกงอะไรถึงประชาชนอยู่ดีกินดีครับ ช่วงที่ท่านบริหารประเทศครับ นะ เห็นไหมครับ นี่ IMF ก็หมดนะครับสร้างสนามบินก็เสร็จ นะโกงอะไรล่ะครับ <laughs> หาอะไรผิดไม่ได้ครับ ที่ดินรัชดาอย่างนี้โอ้ครับหลอยถ้วยมากครับนะขบวนการยุติธรรมเนี่ยนะหลอยมาก นะเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินอย่างนี้ก็โอ้โหครับอายไปทั้งโลกครับ นะ แปลงสัมปทานโทรศัพท์อย่างนี้ครับ นะโทรศัพท์ทุกค่ายก็ยังอยู่ครับไปแปลงอะไรล่ะครับ ปล่อยเงินกู้ให้พม่าอย่างนี้ครับ คดีดูสิครับ มันมีอะไรครับเรื่องโกงมีไหม นะครับเหมือนกับเงินกู้นิยาสว่าไหมเหมือนกับปลสไหม ที่ขายชาตินะชวน <laughs> โอ้โหไม่โกงเล่นการเมืองมาแต่2512ครับนะไม่โกง กาแฟแก้วเดียวไม่เคยเลี้ยงใครครับคุณจะเลี้ยงใครได้ไงอ่ะ นะเพราะว่าคุณเนี่ยครับ นะ คุณไม่เคยทำอะไรให้กับประเทศชาติครับ ผมไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ พรรคประชาธิปัตย์คุณดูสิครับผลงานเด่นคุณมีอะไร นะครับ ผมฝาก FC ครับช่วยนะครับช่วยตรวจสอบหน่อย ว่านายชวนเนี่ยครับ มีราคาอะไรครับ นะกับประเทศชาติมีตำนานอะไรครับ เห็นภาพหรือยังครับ เห็นภาพไหม สิ่งที่นายชวนออกมาพูดเนี่ยเอาดีใส่ตัวครับเอาช่วยคนอื่น ไม่โกงครับ โกงอะไรล่ะครับ ขบวนการยุติธรรมก็ นะครับทหารก็เป็นฝ่ายของพวกคุณครับ นะทหารก็เป็นฝ่ายของคุณ เห็นไหมครับพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวข้องกับ นะครับ เกี่ยวข้องกับ19 พฤษภาคม 53ผิดไหมล่ะครับ ไม่ผิด นะสุเทพอภิสิทธิ์นี่ลอยตัวได้ยังไงครับ ถ้าเป็นทักษิณทำอย่างนั้นจะเหลือไหมล่ะครับท่านผู้ชมสั่งฆ่าประชาชนนะ กลางเมืองหลวงมือเปล่าครับ ฆ่าเพื่อให้ตัวเองอยู่อำนาจครับอยู่ในอำนาจ เห็นภาพไหม นะครับนี่ที่คือสิ่งที่มันนะครับ คนไทยเจ็บปวดครับท่านผู้ชม นะ เพราะว่าคนพวกนี้ครับ คนพวกนี้เนี่ย เป็น พวกนะครับตัวขัดขวางครับ ถ่วงความเจริญของประเทศครับ ประเทศไม่ไปไหนครับมันวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ นะนี่เกิดมันปลูกม็อบติดนะครับเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันก็วุ่นวายอีกครับ อุ๊งอิ๊งจะอยู่ได้ไหม ไม่ได้ครับ แต่ทุกวันนี้ครับ นะ การโลกการสื่อสารมันช่วยได้เยอะครับท่านผู้ชม ช่วยได้เยอะ โดยเฉพาะนะครับ นะช่อง ต่างๆครับ นะ ทาง ออนไลน์ครับท่านผู้ชมช่วยพี่น้องได้เยอะมากเลยเราสามารถที่จะนะครับ ขุดเจาะมันได้หมดนะครับทุกประเด็นครับ นะ ผมก็อยากฝากพี่น้องนะครับตรวจสอบหน่อยครับ เงินกู้นิยาซาว่า 52,000 ล้านครับ นายชวนเอาไปไหน <laughs> นายชวนเอาไปไหนครับ ผมถาม อย่ารอครับอย่างโกงโรงพักอย่างนี้ครับ เห็นไหมก็เงียบครับ โกงประกันราคาข้าวอย่างนี้ก็เงียบครับ โกงสปก.อย่างนี้ครับ ก็ไม่มีใครติดคุกไงครับ นะไม่มีใครติดคุกไม่มีใครโดนยึดทรัพย์ครับ นะผมก็อยากจะฝากนะ <laughs> ผมอยากจะฝากกระบวนการยุติธรรมครับ คุณดูแลหน่อยครับ ที่ดินสปก.ที่ สุเทพนะครับพรรคประชาธิปัตย์ เอาไปแจก ให้กับตระกูลดังๆในภูเก็ตครับ อัญชลีวานิชนะครับนะช่วยตรวจสอบหน่อยครับ นะที่ปวีณาทำไมโดนล่ะครับโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตล่ะครับ นะที่ปวีณาแค่ไปเลี้ยงไก่เฉยๆครับ ในที่สปก.ครับยังโดนครับ นะแต่ทำไมประชาธิปัตย์ไม่โดนครับ ผมถามแล้วนะ ทำไมถึงไม่โดนครับปปช. <laughs> ปปช.ครับ นะคุณละเว้นหรือเปล่าครับ ปล่อยให้เทพเทือกนะครับปล่อยให้ชวนลอยนวลได้ยังไงครับ เอาที่หลวงนะครับไปแจก คนรวยครับที่สปก.ที่ภูเก็ตหาดกะลนไปดูไปตรวจสอบหน่อยครับ อย่าไปตรวจเฉพาะนะครับนะไล่ภูนับดาวครับ ของหวานใจครับมันต้องไม่สองมาตรฐานดิครับ เล่นหน่อยครับนายชวนนี่ <laughs> ปากดีนักครับ สันดานในพวกนี้แก้ไม่หายครับใส่ร้าย คนอื่นครับเพื่อให้ตัวเองนะครับ ได้ดีครับนะตรวจสอบนะครับปปช. <laughs> ผมฝากนะปปช.นะ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า เลือกปฏิบัตินะครับปปช.เลือกปฏิบัติสองมาตรฐานครับที่ไอ้เทพเทือกโกงอะไรก็ไม่ผิดครับ โกงโรงพัก 5,000 กว่าล้านเห็นไหมครับอย่างนั้นไม่โกงเลยครับ ทำไมทหารไม่ยึดอำนาจล่ะครับ <laughs> ทำไมไม่รัฐประหารครับ โอ้ที่นะครับทักษิณ นะครับยิ่งลักษณ์เนี่ยโอ้โหครับ นะเช็ครถอยู่เรื่อยครับรถถังนะเดี๋ยวก็นะครับ เดี๋ยวก็นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับนะเดี๋ยวก็ เปลี่ยนแบตอยู่เรื่อยครับนะถ้าเป็นรัฐบาล นะครับชินวัตรเนี่ย เห็นภาพไหมครับท่านผู้ชม